กราบเรียนผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทั่วทุกมุมโลก วินาทีต่อจากนี้ไป จะพบกับการรีวิว ชุดเครื่องเสียง JBL พร้อมกับการทดลองทดสอบเต็มรูปแบบครับ หากพร้อมแล้ว ขอนำทุกท่านพบกับการรีวิวในชุดนี้กันได้แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรีวิวนะครับการแนะนำ Product อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้พบกับการรีวิวชุดเครื่องเสียง JBL นะครับชุดนี้จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับพร้อมกับการทดลองทดสอบอย่างเต็มรูปแบบครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ อย่างที่เกริ่นไปครับเมื่อต้นคลิปนะครับเราจะมาดูชุดเครื่องเสียง JBL นะครับว่าชุดนี้ประกอบด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับลำโพง JBL นะครับขนาด 12 นิ้วรุ่น JRX 212D นะครับเป็นลำโพง 2 ทางให้กำลังวัตต์นะครับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 60 เฮิรตซ์นะครับจนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ครับมี maximum sound pressure level นะครับความไวสูงสุดอยู่ที่ 128 dB นะครับลำโพงรุ่นนี้มีมุมกระจายเสียงในแนวนอน horizontal 90 องศาครับในแนวตั้ง vertical 50 องศาครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับมีความสำคัญไม่แพ้กับอุปกรณ์ชิ้นแรกอย่างแน่นอนครับนี่คือ Analog Mixer จากแบรนด์ Soundcraft ครับนี่คือรุ่น Signature 12 นะครับเดี๋ยวเรามาชมฟีเจอร์และฟังก์ชันที่สำคัญกันนะครับ Soundcraft Signature 12 นะครับประกอบไปด้วย 12 Input นะครับรวมช่อง Stereo Input เรียบร้อยนะครับมี connector แบบ XLR นะครับให้ใช้งานถึง 8 ช่อง เราสามารถที่นำไมโครโฟนนะครับหรือเครื่องดนตรีนะครับมา Input เข้านะครับ Channel ที่ 5 Channel ที่ 6 นะครับดีไซน์มาเป็นพิเศษครับเป็นช่อง High Impedance สามารถที่นำเครื่องดนตรีนะครับที่มีสัญญาณแรงๆมา Input เข้า Channel ที่ 5 Channel ที่ 6 นะครับแล้วเราก็สามารถที่กดนะครับที่ฟังก์ชันนี้นะครับเพื่อให้การ control การควบคุมสัญญาณนะครับให้ balance การ control ก็จะเป็นไปอย่างง่ายดายครับ มาดูในส่วนของ pre ไมค์กันบ้างนะครับ Signature แรกนะครับเป็น Signature นะครับ Ghost Mic Preamp นะครับซึ่งดีไซน์โดย mixer ระดับตำนานของ Soundcraft นั่นเองนะครับจะให้โทนเสียงที่มีความหนา มีความอุ่นนะครับระดับสตูดิโอนะครับนี่คือ Ghost Mic Preamp นะครับเป็น Signature ที่1นะครับ Signature ที่2นะครับ Sapphire Parametric EQ นะครับทำให้การปรับ EQ นะครับมีความแม่นยำนะครับมีถึง 3 band ให้เลือกใช้งานนะครับเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมและมีปุ่ม sweep ความถี่เสียงกลางด้วยนะครับนี่คือ Sapphire Parametric EQ นะครับเป็น Signature ที่2นะครับ Signature ที่3นะครับ DBX Limiter นะครับซึ่ง built in มา Channel ที่1 Channel ที่2นะครับสามารถที่ควบคุมนะครับระดับสัญญาณไม่ให้แรงจนเกินไป ทำให้การ control การ balance เสียงนะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ง่ายดายครับ Signature ต่อมานะครับ multi effect คุณภาพสูงจาก Lexicon นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียง room เสียง reverb เสียง delay สามารถที่ปรับให้ตรงกับการใช้งานของเราได้ครับ Signature สุดท้ายนะครับยกการทำงานของ GB Audio Routing นะครับเป็น mixer ของ Soundcraft นั่นเองนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ภาค Input นะครับจนถึงภาค Pre ภาค Output นะครับจะมีการทำงานที่ไม่ซับซ้อนนะครับทำให้เราปรับได้อย่างง่ายดายรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพครับนี่คือทั้งหมดของ Soundcraft Signature 12 ครับ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับก็มีความสำคัญและมีความ match นะครับสำหรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับนี่คือ Subwoofer นะครับคุณภาพสูงจากแบรนด์ Soundvision รุ่น TLA 15S นะครับรุ่นนี้จะมีฟีเจอร์และฟังก์ชันอะไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับเป็นลำโพงคุณภาพสูงนะครับขนาด 15 นิ้วนะครับเป็น power amp แบบ Class D นะครับแบบ3 Channel นะครับท่านผู้ชมนะครับ Channel ที่1เนี่ยนะครับให้กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับก็คือขับดอก 15 นั่นเองนะครับ Channel ที่2 Channel ที่3นะครับให้กำลังวัตต์ Channel ละ 400 วัตต์นะครับเราสามารถที่แบ่งนะครับออกมาซ้ายกับขวานะครับมาขับลำโพงที่เป็น full range ของเรานะครับทำให้เราไม่ต้องนะครับไปซื้อ Amplify ละนะครับสำหรับชุดนี้เราเอาสัญญาณจาก mixer นะครับเข้าที่หลัง sub TLA 15 นะครับแล้วเราก็ต่อสายลำโพงนะครับมาเข้าที่ลำโพง2ข้างนี้นะครับก็สามารถที่ใช้งานครับไปพร้อมๆกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้ Subwoofer นะครับแบรนด์ Soundvision นะครับยังมี DSP ด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าทั้ง Parametric EQ นะครับ Limiter ต่างๆนะครับก็ built in อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ Soundvision TLA 15S นะครับตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 40 Hz จนถึง 150 Hz ครับมีความไวตอบสนองนะครับสูงสุดอยู่ที่ 129 dB ครับ อุปกรณ์ถัดมานะครับก็คือ microphone นั่นเองนะครับเป็น microphone แบบ dynamic ครับซึ่งเป็นแบรนด์ Soundvision นะครับรุ่น DM59 เดี๋ยวเรามาชมฟีเจอร์และฟังก์ชันคร่าวๆกันครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนี่คือ Dynamic Microphone ครับจากแบรนด์ Soundvision รุ่น DM59 ครับเรามาดูฟีเจอร์และฟังก์ชันนะครับหลักๆกันนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นไมค์ dynamic นะครับมี Polar Pattern การรับเสียงแบบ cardioid นะครับตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 50 Hz นะครับจนถึง 15 กิโลเฮิรตซ์นะครับมี impedance นะครับค่าความต้านทานอยู่ที่ 600 โอห์มนะครับ นอกจากอุปกรณ์หลักที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับยังมีอุปกรณ์เสริมให้มาอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นขาตั้งลำโพงนะครับถึง 2 ต้นนะครับสายสัญญาณ audio นะครับจาก mixer เข้า TLA 15S นะครับถึง 2 เส้นนะครับสายลำโพงคุณภาพนะครับ2เส้นนะครับสามารถที่ไปใช้งานนะครับได้อย่างง่ายดายแล้วก็เต็มประสิทธิภาพครับช่วงเวลาสำคัญนะครับก็มาถึงนะครับสำหรับการทดลองทดสอบประสิทธิภาพครับทั้งเสียงเพลงแล้วก็พูดผ่านไมโครโฟนครับเครื่องเสียงชุด JBL ชุดนี้จะตอบโจทย์ได้ดีขนาดไหนนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ทดสอบประสิทธิภาพ microphone แบรนด์ Soundvision นะครับ ซึ่งจัดชุดนะครับพร้อมกับชุดลำโพง ชุดเครื่องเสียง JBL นะครับ นี่คือ Soundvision DM59 ครับเป็นไมค์ dynamic นะครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่ม reverb เข้าไปนะครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทดสอบ ทดสอบครับ สำหรับชุดเครื่องเสียง JBL นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่กล่าวมาข้างต้นตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายครับท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน live sound นะครับงาน mini band นะครับหรือจะเป็นงานประชาสัมพันธ์ งานจัดบูธงานอีเวนต์นะครับหรือสนามกีฬานะครับเช่นสนามบาสเหมาะสมมากๆครับกับชุดนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับไม่ซับซ้อนแล้วก็ขนอุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับสะดวกสบายตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากมาทดลองทดสอบประสิทธิภาพนะครับตัวจริงเสียงจริงครับยินดีต้อนรับที่บริษัท SPK Sound นะครับหรือทุกท่านสามารถที่คลิก www.sounddd.shop นะครับเพื่อชมฟีเจอร์และฟังก์ชัน พร้อมกับโปรโมชั่นราคาชุดนี้นะครับว่านะครับจะถูกใจโดนใจขนาดไหนนะครับและรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับหลาย item รอท่านผู้ชมทุกท่านอยู่นะครับ คลิปนี้ถูกใจโดนใจนะครับก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามนะครับ คลิปหน้าพบการรีวิวแนะนำ Product นะครับหรือการ compare นะครับกับ Product หลาย ๆ รุ่นนะครับก็ติดตามได้ที่นี่ครับ SoundDD Shop นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามีค่ามาติดตามคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ